<laughs> ได้เวลาค้นคอมกับ เรียนออนไลน์ ค้นไปค้นมา ตอนนี้ สถานการณ์ดีขึ้นเราก็มาเรียนกันตามปกติ ขึ้นเราก็เลิกเรียนออนไลน์ แล้วเราก็มาขนคอม กลับไปตึกกันค่ะ
เดี๋ยวก็บ้าเบามองมึงไปไหนกันเลยมีผู้หญิงอ่ะ
เอาขึ้นก่อน
หมดยัง ฮะ หมดแล้ว ชั้น3เดินหมด
เหลือตึกห้า
อ่า
จิงกระเบล
อ๋อ จิงเกอร์เบล
จนตาเลยแหละแต่เห็น
อันนี้ฝั่งนี้ อันนี้มาเลือกเอา ไม่รู้ว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องไหน ให้เด็กเสียบวันจันทร์ใช่ไหม
ฮะ เดี๋ยว
หรือว่าพอเสียบเลย
ใช่ครับเดี๋ยวเสร็จเลย เดี๋ยวผมต่อเลยเนี่ย ไม่ยาก ขอบคุณครับเดี๋ยวต่อเอง
มีผิดไหมทำถูกทำผิด
เป็นบางครั้งเอามาให้เดี๋ยวผมให้
เมียสั่งไว้
คนส้มลงเอารถไปล้างเอารถไปล้างเสร็จแล้วก็ป้าไปส้มตำเขาสั่งไว้ผม
เตรียมห้องคอมกัน วันจันทร์เรา เปิดเรียน แล้ว
ทานหมดเหรอ
ไอโย
ตาตูดเลยนะ